สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เป็นนิวคาสเซิลนะครับกับแมนซิตี้เสมอกันไป 1-1 นะครับในรายละเอียดในเกม 1-1 นะครับมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือตรงกลางสนาม เกมที่แล้วนะครับที่นิวคาสเซิลบุกไปเยือนฟูแล่มเราจะเห็นว่าตรงกลางสนามของนิวคาสเซิลดูแล้วพละกำลังไม่ได้สูงเยอะเหมือนกับในเกมนี้ โจลิงตัน โทนารีแล้วก็ตัวของโบโนกิมาไลส์ปกติแล้วเป็น hard man อยู่แล้วนะครับ เข้าบอลขาดหนักในเกม สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเลยนะครับ นั่นก็คือตัวของโจลิงตัน นัดที่แล้วไปปะทะกับตัวของ อาดามาเตาเล่นะครับพ่อนักกล้ามของเราของฟูแล่มอ่ะกระเด็นเหมือนกัน แต่วันนี้ดูแล้วสภาพร่างกายของโจลิงตันอ่ะผมว่าแข็งแกร่งขึ้น มันเลยทำให้ตรงกลางสนามอ่ะสามารถที่จะยันซิตี้ไว้ได้ พอเรามองตรงกลางสนามของซิตี้กันบ้าง มีโควาซิชนะครับ มี ลูอิส วันนี้ยืนเป็นมิดฟิลด์เลยนะครับ เพราะว่าแบ็คขวานั้นใช้คายวอลเกอร์นะครับสำหรับตัวของซิตี้ พอจับคู่กันนะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นกุนโดกันนะครับ ซ้ายเป็นพี่แจ็คกิลิส ขวาเป็นเบอร์นันโดซิลบา หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ พอตรงกลางมันเคลื่อนเกมไม่ไปเนี่ย คือเกมของซิตี้ขึ้นยากครับ ขึ้นยากจริงๆ เพราะว่าตรงกลางสนามโดนทั้งโจลิงตัน บูโน่เกมาไลส์ แล้วก็ตัวของโทนารีเนี่ยไล่ตามบี้ไล่ตามอัด มันเลยทำให้ตรงกลางครับของซิตี้ไม่สามารถที่จะเคลื่อนเกมไปถนัดขนาดนั้น บางทีขึ้นเกมมาอย่างที่พวกเขาเล่นกันเป็นปกติ มันทำให้เวลาถ้าถูกตัดบอลได้ขึ้นมา มีโอกาสเหมือนกัน มีโอกาสเหมือนกัน หลาย ๆ ครั้งเราจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าบอลเนี่ย มันถูกตัดได้เหมือนกัน แล้วมีหวาดเสียวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าวันนี้นิวคาสเซิลวางมาดีมากนะครับ ซ้ายเป็นฮาวิบาน ขวาเป็นเมอร์ฟี่ ส่วนหน้าเป้าวันนี้เป็นตัวของกอร์ดอนนะครับ เพราะว่าอิซัตเจ็บเท้าไป นักเตะ 3 คนนี้ของนิวคาสเซิลมีความเร็วทั้งหมดครับ มีความเร็วทั้งหมด ดังนั้นเวลาที่นิวคาสเซิลตัดบอลได้เนี่ยจะเล่นเร็วเข้าใส่ทันที เราจะเห็นว่าปีก 2 ข้างของนิวคาสเซิลพยายามที่จะหุบเข้ามา แล้วตรงกลาง 3 คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทนาลี่ กิมาไลส์ แล้วก็โจลิงตันจะพยายามออกบอลเพื่อให้ปีกใช้ความเร็วเนี่ยแหละตัดบอลเข้าไปแล้วก็ให้ตัวของกอร์ดอนเนี่ยโฉบเข้าไป พยายามเล่นอยู่แบบนี้นะครับ พยายามเล่นแบบนี้เข้าใส่ซิตี้ ซิตี้อึดอัดมากครับ โดนปะทะโดนไล่อัดนะครับ โดยเฉพาะพี่แจ็คกิลิชของเรากับโทนาลี่ปะทะกันบ่อยมาก มีออกลูกฮึดฮัดเหมือนกันสำหรับตัวของแจ็คกิลิช โมโหเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโดนแต่ละครั้งไปผมว่าไม่เบาเลย ตัวลอยตัวโอ้โห ผมว่าพี่แจ็ควันนี้เกมวันนี้โดนเตะไปหนักเหมือนกัน รวมไปถึงตัวของเออร์ลิงฮาแลนด์ของซิตี้ด้วย เราจะเห็นนะครับว่าจังหวะไอ้ที่ไปปะทะกับแดนเบิร์นอ่ะ โอ้โห ตรงถุงเท้าอ่ะเป็นแผลเลยครับแล้วดูแล้วผมว่า มีผลกระทบกับตัวของฮาแลนด์เหมือนกันนะถึงแม้กระทั่งตัวเขาเองจะไม่ได้แสดงอาการมากขนาดนั้นนะครับสำหรับในวันนี้นะแต่ผมว่ามี แผลมันผมว่ามันก็หนักกันนะโดนปลายสตั๊ดปาดเข้าไปจังหวะนั้นนะเป็นเลือดออกเหมือนกันถุงเท้าขาดเลยนะครับไอ้จังหวะแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งจังหวะโดนไล่เตะไล่อัดโจลิงตันก็อัดนะครับตัวของโทนาลี่ก็อัด แต่นั่นแหละพอมันอัดแล้วมันหนักในเกมครับมันเลยทำให้เกมของซิตี้มันไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนกับที่ใจเขาต้องการ ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพอไม่มีโรดี้ตรงกลางสนามครับโควาซิชถามอย่างที่ผมพูดไปบ่อยๆนะครับว่าโควาซิชนั้นเล่นแทนตำแหน่งของโรดี้ได้ไหมเล่นได้ครับ แต่เล่นได้ในแง่ที่สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้เข้าใจเกมของซิตี้ว่าต้องการอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่โควาซิชทำให้ไม่ได้นั่นก็คือในเรื่องของเกมรับอ่านเกมตัดเกมนะครับปะทะเบียดบังบอลนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่โควาซิชทำได้ดีนั่นก็คือการเก็บบอลไว้กับตัวเอาตัวรอดมาจากพื้นที่ได้ผ่านบอลได้ แต่จะไปเท่ากับตัวของโรดี้ไม่ได้จริงๆครับ ไม่ได้จริงๆแล้วตรงกลางสนามวันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามีแค่ลูอิสกับตัวของโควาซิชแล้วก็กุนโดกันไม่สามารถปะทะกับนักเตะตรงกลางสนามของนิวคาสเซิลได้เลย ถึกบึกบึนแข็งแกร่งมากนะครับวันนี้เกมมันก็เลยไม่ไปข้างหน้าแต่สุดท้ายครับซิตี้ก็มาได้ประตูนำไปก่อน จากจังหวะของพี่แจ็คเลกิลิสนะครับที่อยู่ทางซ้ายแล้วก็ตัวของคิรันทิปเปียเข้าบอลพยายามจะตัดเร็วแล้วนะครับปรากฏว่าตัวของพี่แจ็คเกลิสเราพาบอลไปได้ก่อนจะเปิดเข้าไปนะครับให้กับกาดิโอสวยมาก กาดิโอนิ่งมาก คือจังหวะนี้ผมว่าต้องชมทั้งพี่แจ็คเกลิสของเราแล้วก็ตัวของกาดิโอด้วยนะครับที่ได้รับบอลเข้าไปแล้วอะดึงบอลเข้าซ้ายแบบนิ่มๆเลย ใครได้ดูใครได้ชมจังหวะนี้อยู่เราจะดูเพลินไปเลยนะขนาดเราเป็นคนดูเรายังเพลินเลย นับภาษาอะไรกับแดนเบิร์นที่วิ่งเข้าไปพยายามจะขวางนะครับ คือหลงทางเหมือนกันซ้ายล็อกเข้ามาแล้วขวายิงปาดไปโทนารี่พยายามที่จะเข้ามาบล็อกแล้วนะครับปรากฏว่ายิงลอดขาโทนารี่เข้าไปนิกโป๊ปก็ขาตายทันที1-0นะครับสำหรับซิตี้ในเกมนี้ หลังจากนั้นนะครับตัวของนิวคาสเซิลพยายามรวบรวมเกมของตัวเองเหมือนกันพยายามที่จะทำเกมรุกขึ้นมาเหมือนกันมีโอกาสนะไม่ใช่ไม่มีนะครับมีโอกาสนะครับบุกเข้าไปใส่จังหวะจะเลยนะครับนั่นก็คือตัวของโจลิงตันได้หวดเต็มๆนะหวดเต็มๆในกรอบเขตโทษนะครับปรากฏว่าติดเซฟแอเดอร์สัน เซฟสวยมากนะครับเซฟสำคัญจริงๆแล้ววันนี้ผู้รักษาประตูทั้ง2ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของนิกโป๊ปเองหรือแม้กระทั่งตัวของเอเดอร์สันวันนี้โชว์ต่างคนต่างโชว์ไปนะครับคือมันมีช่วงโชว์ของแต่ละคนแหละโดยเฉพาะตัวของนิกโป๊ปนะครับช่วงท้ายๆเกมเราจะเห็นว่าจังหวะที่เขาเซฟได้สำคัญแค่ไหนหรือแม้กระทั่งจังหวะชกบอลไปจังหวะที่ฮาแลนด์หลุดขึ้นมา วันนี้นิกโป๊ปของนิวคาสเซิลครับช่วยไว้ได้จริงๆ โดยเฉพาะไอ้ลูกสุดท้ายครับช่วงครึ่งหลังอ่ะที่เสมอกันอยู่ 1-1 แล้วเบอร์นาร์โดซินบาพักอกอะครับแล้วก็วอลเล่ตูมเดียวอ่ะคือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเซฟได้ยังไง มหัศจรรย์มากนะครับยอดเยี่ยมมากจริงนะครับสำหรับปฏิกิริยาของนิกโป๊ปแล้วก็การยืนของเขาด้วย ของดีมากครับสำหรับนิวคาสเซิลนะที่ผมว่าได้นิกโป๊ปมาซื้อถูกที่จริงๆแล้วเก่งมาก เป็นผู้รักษาประตูผมว่าอนาคตไกลมากน่าจะมาแทนตัวของจอร์แดนพิกฟอร์ดได้นะครับในเรื่องของทีมชาติอังกฤษเหมือนกัน เก่งจริงนะครับแล้วก็รูปร่างดีด้วยนะครับสำหรับตัวของนิกโป๊ปหลังจากถูกนำไปเนี่ยนิวคาสเซิลก็พยายามที่จะเล่นยังคงเล่นเหมือนเดิมนะยังคงมีสมาธิกับเกมแล้วกำลังรวบรวมเกมของตัวเองเหมือนกัน พยายามหาทางเจาะตัวของซิตี้ด้วยเหมือนกันแต่สุดท้ายนะครับทำไม่ได้นะครึ่งแรกก็จบไปที่1-0ผมยังคิดอยู่เลยนะครับว่าครึ่งหลังเริ่มมาเนี่ยซิตี้ก็น่าจะเล่นแบบเดิมนะครับแล้วก็หาโอกาสทำประตูที่2กับนิวคาสเซิล ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นเร็วขึ้นเพราะต้องการประตูตีเสมอ ปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆครับนิวคาสเซิลก็พยายามบีบเกมเข้าใส่ซิตี้นะครับพยายามแย่งบอลมาให้ได้สุดท้ายนะครับเราจะเห็นเลยว่าจังหวะที่ นิวคาสเซิลนะครับได้ประตูตีเสมอจากลูกจุดโทษเราจะเห็นตรงกลางสนามนะครับ ตรงกลางสนามของซิตี้ขยับเข้ามาทั้งตัวของลูอิสนะครับแล้วก็ ตัวของกุนโดกันขยับเข้ามาแล้วมันมีช่อง พอมีช่องนะครับแล้วตัวของโควาซิชพยายามจะมาปิด ไม่พ้นครับ บูโน่กิมาไลจ่ายสวยมากนะครับจังหวะนี้จ่ายทะลุไป ทุกคนของซิตี้เช็คล้ำหน้าหมดยกเว้นคนเดียวนั่นก็คือไคลวอลเกอร์ครับ ไคลวอลเกอร์น่าจะหลงตำแหน่งนะครับ คือจังหวะนี้มันเร็วมากเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าจังหวะนี้มันเร็วมากนะครับในการที่ตัวของบูโน่กิมาไลส์เนี่ยทะลุขึ้นมาตรงกลางคือไม่มีใครคิดจริงๆขนาดผมตอนที่ผมดูอยู่ผมยังไม่คิดเลยว่าบูโน่กิมาไลส์จะหลุดทะลุเข้ามาตรงกลางตรงนั้นได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะไม่มีโรดี้ครับ ไอ้ตำแหน่งแบบนี้ไอ้จังหวะแบบนี้แหละโรดี้จะจัดการให้กับซิตี้ได้แต่พอมันเป็นแบบนี้ช่องว่างมันเกิดขึ้นครับ โควาซิชพยายามจะเข้ามาแล้วนะครับแต่ไม่ทัน ตัวของ บูโน่กิมาไลส์ก็จ่ายบอลสวยด้วยนะครับทะลุไปตัวของ กอร์ดอนผมว่ากอร์ดอนเนี่ยเห็นตัวของไคลวอลเกอร์อยู่ไกลๆเขาถึงกล้าชนกับตัวของอาคันจี้ เพราะอาคันจี้รู้อยู่แล้วนะครับพอมาชนเขาในจังหวะที่ตัวของ กอร์ดอนเนี่ยล้ำหน้าอยู่อาคันจี้ก็ปล่อยครับ โดยเฉพาะรูเบนดีอาร์สครับยกมือมาตั้งแต่นู่นเลยครับตั้งแต่บอลออกจากเท้าตัวของบูโน่กิมาไลส์ไม่ได้หันมามองเพื่อนด้วยนะ แต่คนที่ยอมรับสภาพไปแล้วนั่นก็คือไคลวอลเกอร์นะรู้ตัวเลยครับรู้ตัวเลยนะครับแล้วก็ดอนก็หลุดเข้าไปก่อนที่จะแตะหลบตัวของเอเดอร์สันแล้วก็กลายเป็นจุดโทษกรรมการก็ให้ใบเหลืองไป คนที่ลุกขึ้นมาทำหน้าที่สังหารไปนั่นก็คือตัวของ กอร์ดอนนะครับนิ่งมากนะเพราะว่า คือถ้าใครได้ดูเนี่ย ผมชอบมุมกล้องมุมนี้นะครับของพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะที่ถ่ายจากด้านหลังอ่ะเราจะเห็นทั้งตัวของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับพยายามกระตุ้นตัวของเอเดอร์สันรวมไปถึงความนิ่งของกอร์ดอนด้วยนะครับขยับเข้ามาแล้วก็ยิง คนละทางกับตัวของเอเดอร์สันนะครับที่พยายามจะพุ่งไปเซฟแต่ว่าก็ทำไม่ได้นะครับนิวคาสเซิลตีเสมอสำเร็จนะครับ1-1นั่นแหละครับกลายเป็นหลังจากนั้นน่ะแล้วซิตี้ก็เร่งไม่ขึ้นเร่งไม่ขึ้นจริงๆอย่างที่ผมบอกไปโดยเฉพาะตรงกลางสนามของนิวคาสเซิล อัดจนกระทั่งวันนี้ซิตี้อยู่จริงๆนะเพราะว่า นักเตะที่ลงมาทำหน้าที่ตรงนี้ตรงกลางสนามของซิตี้หนึ่งคือขาดโรดี้ในเรื่องของการตัดจังหวะของเกมเก็บบอลตรงกลางสนามพอไม่มีโรดี้อ่ะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นชัดมากคือตรงกลางสนามมันไม่มีคนเก็บบอลให้กับซิตี้ครับ และที่มาเสียไปพร้อมกันนั่นก็คือตัวของเควินเดอะบอย บอลมหัศจรรย์ต่างๆมันเลยไปไม่ถึงนะครับมันเลยไปไม่ถึงทั้งฮาแลนด์ทั้งแจ็คกิลิสทั้งตัวของเบอร์นาร์โดซินมาที่วันนี้เล่นทางปีกขวา บอลมันไปไม่ถึงนะครับ ต่อให้ช่วงท้ายเกมครับซิตี้จะเปลี่ยนเอาทางด้านของเจเรมี่โดกูลงมารวมไปถึงตัวของซาวินโยและก็ตัวของฟิลโฟเดนแต่คนออกบอลไปมันไม่มีครับ สำคัญมากนะครับเดอะบอยนะครับสำหรับแมนซิตี้พอไม่มีบอลมันไปข้างหน้าไม่ได้ครับแล้วไอ้คนจะจ่ายบอลออกบอลเก็บบอลไว้มันไม่มี โฟเดนพยายามจะลงมาทำนะครับถ้า เราจะเห็นนะตอนที่ก่อนที่ฟิลโฟเดนจะลงสนาม เหมือนสตาฟของซิตี้ครับเหมือนมีคัมภีร์อันนึงโอ้โหพลิกแท็กติกต่างๆนะครับบอกกับตัวของฟิลโฟเดนว่าควรจะเล่นยังไงควรจะทำอะไรเพื่อจะเจาะแนวรับของนิวคาสเซิลให้ได้ ช่วงท้ายๆมีจังหวะหนึ่งนะครับที่ตัวของฟิลโฟเดนนะครับได้บอลไปแล้วก็จ่ายบอลแล้วไปติดแล้วบอลเนี่ยมันกระเด้งไปหาตัวของโควาซิช เขาขยับตัวมารอเอาบอลแต่ว่าโควาซิชเลือกที่จะออกไปขวา แล้วเกิดอาการเหมือนกันนะครับสำหรับฟิลโฟเดนคือหงุดหงิดเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจังหวะนี้หงุดหงิดที่ตัวของโควาซิชไม่คืนให้เขาหรือว่ายังไง หงุดหงิดครับออกอาการเหมือนกันนะครับในจังหวะที่เขาลงมาแล้วเขาไม่ได้บอลจังหวะนั้นน่ะ มีอาการเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของฟิลโฟเดนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่เข้าใจกันในส่วนไหนเหมือนกันเพราะผมดูจังหวะแล้ว คือโควาซิชถ้าจ่ายยัดมาแล้วเสียบอลอ่ะผมว่ามันก็เป็นประเด็นเหมือนกันดังนั้นเขาก็เลยเลือกเซฟที่จะออกไปไกลด้านไกลด้านขวาให้กับซาวินโญ่ครับจังหวะนั้น หงุดหงิดเลยครับสำหรับตัวของฟิลโฟเดนครับในช่วงท้ายๆนะแล้วก็ลงมาแล้วมีโอกาสด้วยนะครับแต่ว่ายิงไปก็ยังติดอยู่ดีแต่ว่าในส่วนจังหวะการไหลบอลคมๆก็มีให้เราเห็นเหมือนกันสำหรับตัวของฟิลโฟเดนแต่อาจจะลงมาช้าหน่อยแล้วก็ ผมรู้สึกว่าพอไม่ได้เล่นนานๆนะสำหรับตัวของโฟเดนนะพอกลับมาแล้วอะไอ้จังหวะเดิมๆที่เขาเคยทำได้เก่งๆเคยทำได้เนียนๆเนี่ยมันก็หายไปเหมือนกัน รวมไปถึงตัวของฮาแลนด์ด้วยนะผมว่าข้อเท้าเขาอะน่าจะมีปัญหาผมว่าน่าจะมีปัญหานะครับไม่มากก็น้อยแหละเพราะว่าหลายๆครั้งอะผมรู้สึกว่าจังหวะของเขาดูผิดๆไปเหมือนกัน สิ่งหนึ่งต่อมานั่นก็คือที่อยากพูดถึงฮาแลนด์นั่นคือเรื่องลูกกลางอากาศของเขานั่นเอง ฮาแลนด์ไม่ใช่นักเตะที่หม่งเก่งหม่งคมอะไรขนาดนั้นนะครับทั้งๆที่รูปร่างก็สูงใหญ่แต่กลายเป็นว่าเขามีทักษะในเรื่องของภาคพื้นดินมากกว่า เร็วนะครับเก็บบอลได้ดีนะครับจังหวะโยกยิงอะไรแบบนี้คมกริบเลยแต่ในเรื่องลูกกลางอากาศเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ทางของเออร์ลิงฮาแลนด์อ่ะไม่ใช่ คืออาศัยรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็ใช้จังหวะเนี้ยทำประตูไม่ใช่ฮาแลนด์ครับ วันนี้ปัญหามันเกิดขึ้นกับซิตี้แล้วนะครับในเรื่องของการออกบอลเก็บบอลนะครับแล้วก็ถูกไล่บี้ตรงกลางหนักๆเนี่ยมีอาการเหมือนกันสำหรับซิตี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ยังไงนะครับสำหรับตัวของซิตี้แล้วก็กาเดีโอล่าด้วยวันนี้เราเห็นชัดจริงๆ เพราะว่าพอควานไปตรงกลางสนามตอนนี้คือใครจะมาเล่นแทนโควาซิชกัน ผมว่ามันก็ไม่มีเหมือนกันนะใครจะหมุนมาเล่นตำแหน่งตรงนี้นอกจากโควาซิชที่ผมว่าก็ทำได้ดีมาโดยตลอดแหละแต่ไอ้จังหวะที่ไปปะทะกันจังหวะที่ต้องการตัดบอลเนี่ยคือจะไปใช้โควาซิชมันก็ไม่ได้ครับ มันไม่ได้จริงๆสำหรับซิตี้มันไม่ได้จริงแล้วคนที่จะมาคอยออกบอลเหมือนกับที่เดอะบอยทำอะ เหมือน roaming playmaker ไปทั่วเลยนะครับสิ่งที่เดอะบอยทำให้กับซิตี้ เราจะเห็นนะครับว่าอยู่ดีเขาก็ไปซ้ายบ้างนะครับอยู่ดีเขาก็ไปขวาบ้างอยู่ดีก็ถอยลงมาอยู่ตรงกลางบ้างแล้วก็โยนเหมือนไม่มีอะไรแต่บอลมันโค้งเข้าไปหาตัวของฮาแลนด์ มันวกกลับมาปัญหาเดิมเลยครับพอทั้งเดอะบอยเจ็บไป สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับซิตี้นั้นคือบอลมันไม่ค่อยไปถึงฮาแลนด์นะครับ ผมรู้สึกได้เลยนะผมเชื่อว่าแฟนๆของซิตี้ก็รู้สึกเหมือนกันว่าพอไม่มีเดอะบอยอ่ะมันไม่มีดูโอมันไม่มีคู่หูบอลมันไม่ถึงตัวของฮาแลนด์ ผมเข้าใจนะว่านักเตะคนอื่นคงรู้สึกว่าจ่ายยากอ่ะเพราะว่าตรงนั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์เองมีแนวรับอยู่ด้วยมันขวางอยู่ทั้งหมดครับคือจะให้ไปมันก็ติด แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของเดอะบอยครับ เดอะบอยคือผมก็ไม่รู้แกมองอะไรหรือแกเห็นอะไรเวลาที่แกออกบอลน่ะคือแกเหลือบนิดนึงแล้วแกก็ไปเลยครับแล้วมันบอลมันไปแบบนั้นไปตามที่เขาต้องการจริงๆเนี่ยพอเจ็บไปอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวของฮาแลนด์อ่ะก็ดู drop ลงไปด้วยเหมือนกัน โอกาสมันมาไม่ถึงครับคือตัวเขาเนี่ยพร้อมจะเล่นอยู่แล้ว แต่โอกาสมันมาไม่ถึงอ่ะนักเตะคนอื่นไม่สามารถที่จะจ่ายบอลในลักษณะเดียวกับเดอะบอยได้ครับ ก็ต้องไปรอดูเหมือนกันนะครับว่าหลังจากนี้ตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะแก้ในเรื่องนี้ของซิตี้ยังไง เพราะว่าตัวของ โรดี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับก็คือทั้งฤดูกาลนี้ไม่สามารถลงช่วยซิตี้ได้ ซิตี้ไม่ได้เล่นแค่พรีเมียร์ลีกนะครับยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องเล่นด้วยดังนั้นผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆในช่วงมกรานี้ซิตี้ต้องขยับแน่นอนทั้งตัวแทนทั้งตัว backup ของเออร์ลิงฮาแลนด์ ปัจจุบันนี้เรายังไม่ได้เห็นนะครับ คือถ้าได้เห็นแค่ในช่วง pre-season เราจะเห็นแค่ตัวของแม็กอาร์ตี้เท่านั้นเอง ที่ลงมาแทนตัวของฮาแลนด์แต่แม็กอาซี่ไม่ใช่นักเตะที่เป็นศูนย์หน้าอยู่แล้วนะครับ ตำแหน่งเขาจริงคือมิดฟิลด์ตัวรุกมิดฟิลด์ทางซ้ายทางขวาตรงกลางเนี่ยเขาเล่นได้ดี แต่ถ้าจะมาเล่นในตำแหน่งเดียวกับฮาแลนด์ผมว่ามันไม่ใช่เหมือนกัน ดังนั้นช่วงมกรานี้ผมว่าตัวของกาดิโอล่าเองกับซิตี้ต้องขยับเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของทั้งคนที่จะมาเป็น backup ให้กับฮาแลนด์รวมไปถึงตำแหน่งของโรดี้ด้วย เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าตัวของซิตี้กับกาดิโอล่าเนี่ยน่าจะต้องหาแผนสำรองไว้แล้วแหละว่าจะต้องทำอะไรยังไง และจะแก้ไขณปัจจุบันนี้ยังไง คือในรายละเอียดอะที่ยังต้องคงต้องเล่นแบบเดิมอะอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยเราเห็นชัดเลยว่าการหุบเอาตัวของลูอิสเข้ามายืนคู่กับตัวของโควาซิชอะ เพื่อที่จะเอาความคล่องตรงกลางสนามเนี่ยมา แต่พอมาเจอลูกหนักลูกตัน ลูกแข็งแกร่งของนิวคาสเซิลอะเล่นยากครับ นักเตะของนิวคาสเซิลหลายๆคนเห็นไหมครับ คือช่วงท้ายๆเกมอ่ะก็โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันเจ็บไปเหมือนกันครับ โดยเฉพาะของโทนาลี่อ่ะมีออกไปข้างสนามมาเจ็บเข่าเหมือนกันคิรันทิปเปียก็หมดเหมือนกัน คือสู้สุดเหมือนกันใช้พลังงานเยอะมากนะครับสำหรับนิวคาสเซิลวันนี้ก็ต้องชมด้วยเหมือนกันแผนของเอ็ดดี้ฮาวที่ผมว่าเขาวางตรงกลางมาดี ไม่ให้เกมมันผ่านตรงกลางง่ายขนาดของซิตี้ก็เลยเล่นยากอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ ทั้งนิวคาสเซิลเองแล้วก็ตัวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยซิตี้นะครับจะมีเกมกับฟูลแลมนะครับในวันที่ 5 ตุลานะครับเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าวันนั้นน่ะซิตี้ได้เล่นในบ้าน เดี๋ยวดูฟอร์มกันเล่นและจะกลับมาได้ยังไงอะไรแบบไหน แล้วก็นักเตะบรรดานักเตะที่บาดเจ็บจะกลับมาได้ไหมอะไรยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวอัปเดตกัน และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ